ขายฝาก เรื่องใกล้ตัวที่ควรรู้ก่อนทรัพย์จะหลุดมือ ขายฝากคือสัญญาซื้อขายซึ่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตกไปยังผู้ซื้อทันทีต่างจากสัญญาซื้อขายทั่วไป ตรงที่ว่ามีข้อตกลงว่าผู้ขายสามารถไถ่ทรัพย์คืนได้ภายในเวลาที่กำหนดไว้ในสัญญาหรือที่กฎหมายระบุไว้ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ เช่นบ้าน หรือที่ดินกฎหมายให้เวลาไถ่คืนไม่เกินสิบปี แต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ เช่นรถยนต์เรือไถ่คืนได้ไม่เกินสามปี และที่สำคัญการขายฝากนั้นก็จะต้องทำถูกต้องตามรูปแบบของกฎหมาย เช่น ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ บ้านหรือที่ดิน ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ เช่น แพเรือ สัตว์ ยานพาหนะ ต้องจดทะเบียนต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบ ทั้งนี้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและเกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ขายฝาก ในส่วนที่เกี่ยวกับที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัย จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัย พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งพระราชบัญญัติดังกล่าวได้กำหนดให้ไถ่ถอนคืนได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งปี แต่ไม่เกินสิบปี เพื่อให้ประชาชนได้มีเวลาฟื้นตัว และนอกจากนั้นในระหว่างที่ยังไม่ครบกำหนดไถ่คืน ผู้ขายฝากสามารถยังอยู่อาศัยหรือใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินนั้นได้ เช่น ปล่อยเช่าทำเกษตร หรือค้าขายโดยไม่ต้องแบ่งรายได้ให้เจ้าหนี้ และถ้าครบกำหนดระยะเวลาไถ่คืนแล้ว ผู้ขายฝากยังไม่พร้อม ก็สามารถต่อสัญญาได้ รวมแล้วต้องไม่เกินสิบปี และที่สำคัญผู้ซื้อฝากต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนครบกำหนด สามถึงหก เดือน มิฉะนั้นถือว่าขยายระยะเวลาออกไปอีก หก เดือนโดยอัตโนมัติ สำหรับจำนวนเงินที่ต้องจ่ายเพื่อไถ่คืน กฎหมายกำหนดว่าสินไถ่รวมดอกเบี้ยแล้วต้องไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้เอาเปรียบลูกหนี้จนเกินไป สุดท้ายอยากเตือนว่าหากท่านไม่สามารถไถ่ทรัพย์คืนได้ภายในกำหนดเวลาที่ขายฝาก ทรัพย์นั้นจะตกเป็นของผู้ซื้อฝากในทันที โดยไม่ต้องฟ้องร้องบังคับคดีใดๆ ฉะนั้นก่อนคิดจะขายฝากอย่าลืมศึกษากฎหมายให้ดี หากมีข้อสงสัยหรือประสงค์ที่จะปรึกษาข้อกฎหมาย ติดต่อได้ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิทั่วประเทศหรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด